คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับ สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ชุดสูตร3ตัวพร้อมวิ่งนะครับในงวดวันที่5เมษายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้องก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับผม ครับผมก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องนะครับผมที่ได้สูตร3ตัววิ่งลูดนะครับแล้วก็สูตร2ตัววิ่งลูดไปนะครับผมแอดมินก็ให้ไปในงวดวันที่1นะครับเน้น1นะครับผมพี่น้องจับ1โดยเฉพาะนะครับ แต่แอดมินนะครับไม่ได้เจาะไม่เข้านะครับผมเจาะไม่เข้าชุด3ตัวนะครับ แล้วก็ชุด4ตัวนะครับไม่ได้ติด7ไปนะครับผมพี่น้อง ในชุดคลิป3ตัว4ตัวนะครับพี่น้องก็คงจะไม่ได้เฮกันนะครับผมพี่น้องเนาะเพื่อความลุ้นนะครับผม ครับผมก็มาดูผลงานนะครับผมเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันนะครับ มาดูผลงานนะครับในชุด3ตัวนะครับผมพี่น้องแอดมินให้ไปเลขเด่นนะครับ219นะครับผมมาดูผลงานกันก่อนนะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายลูดเล่นในตารางก็เข้านะครับผมเนาะมี2มี0มี5มี1มี3มี4นะครับ มี9นะครับผม เลขหวยลาวที่ออกนะครับผมพี่น้องเลขหวยลาวที่ออกนะครับมี97182นะครับผมเนาะ97182นะครับเลข5ตัวก็เลข6ตัวก็097182นะครับ ก็ถือว่านะครับผมพี่น้องสูตรนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับผมพี่น้อง แอดมินให้ไปนะครับเด่น1นะครับก็มี17นะครับผมก็เข้าอยู่นะครับไปกลับเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด แล้วก็มีเด่น2นะครับก็28นะครับผมพี่น้อง8228ก็เข้าอยู่นะครับผม ก็เข้า2คู่นะครับแต่ว่าไปเจาะ4ตัวกับ3ตัวไม่ได้นะครับผมงวดนี้นะครับผมเนาะ ก็เจาะเข้าเฉพาะ2ตัวนะครับ ก็ถือว่าเข้า7งวดซ้อนแล้วนะครับผมสำหรับสูตรแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ กับสูตรเดินดีนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาตามชมกันต่อนะครับ กับสูตรนะครับ3ตัวพร้อมวิ่งนะครับผมพี่น้อง นะครับ ในงวดนี้นะครับว่าจะ8งวดซ้อนหรือเปล่านะครับผม สำหรับที่แอดมินให้ไปนะครับก็สถิติก็7งวดซ้อนแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับผมสถิตินะครับ งวดนี้นะครับผมก็ให้เข้านะครับผม11นะครับงวดนี้ก็ให้เข้า77นะครับ งวดวันพฤหัสก็ให้เข้า72นะครับงวดวันจันทร์ก็ให้เข้า19นะครับ งวดวันพฤหัสที่25นะครับให้เข้า3ตัวโต๊ดนะครับให้511นะครับแล้วก็ให้11ก็เข้า15นะครับ วันจันทร์นะครับค่อยเข้าแค่11นะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับที่1เมษาให้เข้า71นะครับติด1นะครับ กับ82นะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมพี่น้องเนาะก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับกับสูตรที่ไม่เข้านะครับ แต่ว่าแอดมินก็จะปรับปรุงนะครับผมพี่น้องให้พี่น้องได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับได้เฮแอดมินจะติดรูดเด่นนะครับต่อไปนี้จะติดรูดเด่นให้นะครับผมพี่น้อง งวดแต่ก่อนไม่ติดนะครับมาดูชุดเด่นที่จัดออกได้นะครับผมได้9นะครับผม ได้7นะครับผมได้1นะครับผมสำหรับชุดเด่น3ตัวนะครับ ชุดเด่นที่คัดออกมาครับผมมี691นะครับ3คู่นะครับ218นะครับ79 789นะครับ671นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับที่เด่นแอดมินจะติ๊กให้นะครับ2คู่นะครับ789นะครับ671นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับ ก็มาดูนะครับผมสำหรับชุดวิ่ง3ตัวนะครับ อันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องตัวเด่นนะครับถ้าพี่น้องที่ชอบ9นะครับผม ก็จัดไปเลยนะครับผมพี่น้องก็09นะครับ99นะครับ98นะครับ96นะครับ95นะครับ94นะครับ93นะครับ92นะครับ91นะครับผมสำหรับชุดเด่นนะครับผมพี่น้อง แอดมินก็จะติ๊กให้นะครับผมเนาะสำหรับที่ไม่อยากสายวิ่งสายลูดนะครับ ชุดเด่นนะครับ91นะครับ92นะครับ95นะครับ94นะครับ4คู่นะครับผมพี่น้องสำหรับชุดเด่นๆนะครับตามสูตรตามตารางนะครับผม ก็มาตามกันดูต่อนะครับผมพี่น้องสำหรับชุดวิ่ง7นะครับ สำหรับสายวิ่งสายลูดที่ชอบ7นะครับผมก็มี07นะครับ77นะครับ78นะครับ75นะครับ76นะครับ74นะครับ73นะครับ72นะครับ71นะครับ79นะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องนะครับ แอดมินก็จะติดวิ่งติดลูดไปนะครับกันพลาดนะครับผมพี่น้องเจาะไม่เข้าจริงๆนะครับผมเนาะได้เข้าแค่2สูตรนะครับผม นอกนั้นแอดมินไปไม่ ชุด4ตัวเนี่ยไม่เจาะนะครับผมพี่น้องไม่เจาะไปเจาะไม่แตกนะครับผมแต่ว่าได้1นะครับแอดมินจะบอกเลยว่าเด่น1นะครับ โค้งสุดท้ายเด่น1นะครับติด1นะครับ ก็ไม่ได้วิ่งได้ลูดนะครับผมพี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมเนาะ ที่ได้สูตรที่ไม่เจาะไม่แตกไปนะครับผม ก็มาดูนะครับผมเอ็มก็ติ๊กเต็กเด่นให้นะครับผมเนาะก็78นะครับ72นะครับ71นะครับ77นะครับ4คู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ไม่อยากวิ่งอยากลูดนะครับแต่แอดมินก็ว่าสายวิ่งสายลูดนะครับผมเนาะอันนี้พี่น้องก็จะเป็นดวงนะครับผมพี่น้องเนาะดวงใครดวงมันที่จะจับได้นะครับผม ได้เลขเด่นมาแล้วนะครับผมก็น่าจะพลาดยากนะครับ สำหรับชุดวิ่ง1นะครับผมก็มี101นะครับ11นะครับ12นะครับ13นะครับ14นะครับ15นะครับ16นะครับ17นะครับ18นะครับ19นะครับแอดมินก็จะติ๊กให้12นะครับ11นะครับ18 17นะครับก็4คู่เหมือนกันนะครับผมเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ก็ไว้เพื่อการรับชมนะครับผมพี่น้องนี่นะครับก็มาดูนะครับระวังเลขเบิ้ลนะครับแอดมินก็จะตั้งให้ดูนะครับ ระวังเลขเบิ้ลนะครับผม ก็จะมี77นะครับ11นะครับ55นะครับ66นะครับ88นะครับ22นะครับระวังไว้นะครับที่เด่นนะครับก็คือ77กับ1166ที่จะออกบ่อยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวแอดมินจะติ๊กไว้ให้นะครับ นี่นะครับเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับตัวเลขลาวที่ชอบออกบ่อยมากที่สุดนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับวันที่1เลขที่ออกไปนะครับ0971นะครับ82นะครับมาดูอีกครั้งนะครับเลข4ตัวก็7182นะครับเลขตัวเดียวก็1เลข3ตัวก็182นะครับเลข2ตัวบนนะครับ82นะครับ เลข2ตัวล่าง71นะครับเลข2ตัว2ตัวเดียวเนาะ เลข2ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเลขตัวเดียวนะครับ ครับผมแอดมินก็มานำเสนอเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ สูตร3ตัวนะครับพร้อมวิ่งนะครับผมพี่น้อง ในงวดวันที่5นะครับผมพี่น้อง5 เมษายน 2564นะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับให้พี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมถ้าพี่น้องที่ไม่อยากจะพลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆทางแอดมินมานำเสนอนะครับผม กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าแอดมินจะได้เลขตัวไหนพี่น้องรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ